สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ชาลอตไลฟ์กับ TikTok อีกแล้วนะคะ มีโปรโมชั่นมากมายนะคะทุกคน ที่เห็นกระโดดอยู่นี้จะเป็นสิ่งแรกที่เราจะขายกัน แต่ว่าก่อนจะขายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะคะ วันนี้มีของใช้เยอะแยะมากมายของกินก็คือวันนี้แทบจะไม่มีเลยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราลองท้องมาแล้ว จริง ๆ วันนี้นะคะต้องไลฟ์กับคุณณวัฒน์นะคะ แต่ว่าคุณณวัฒน์เขามาแล้วมายังพูดไม่จบ
มาแล้ว เนี่ย
จะบอกว่าคุณณวัฒน์
แต่ไม่มีเสียงคุณพูดไปคุณพูดไป
ไม่มีเสียงเพราะว่าไม่สบายนะคะ
ไม่ใช่ฮะ
ทุกคนค่ะ
สบายดีฮะเมื่อวานนี้สองวันที่แล้วปาร์ตี้หนักเกินฮะสารภาพไป
พักผ่อนน้อยเฉยๆพักผ่อนน้อยเฉยๆนะคะอ่ะขอคนกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ
เร็ว
ฝากแชร์ด้วย Interfans hello if you guys cannot buy you guys can tap and help me share this live so that everyone can see and send me encouragement and love from all around the world ส่วนแฟนๆ ชาวไทยนะคะ วันนี้ใครที่กำลังใช้สิ่งของใดอยู่ที่นอกเหนือจากการเราไลฟ์ในวันนี้ก็ลองเปลี่ยนใจมาซื้อสิ่งที่เราไลฟ์ขายกันในวันนี้จะดีกว่านะคะ
ๆเร็ว
ทุกคนค่ะ
เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดจุดเจ็ด TikTok โปรโมชั่น
เฮ้ยอยากค้างสิเฮ้ย
เฮ้ย อย่าค้างสิ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ค้างไหม ไม่ค้าง
อ้าว
ไอโปร เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ เจ็ดจุดเจ็ด หายากมากที่สุดในโลกนะฮะ
ใช่ เจ็ดจุดเจ็ด กับ TikTok เพราะรอบที่แล้วเราก็มาไลฟ์กับ
เร็วๆ
TikTok ยอด โอ้โห ถล่มทลาย วันนี้ขอถล่มเท่ากันก็ได้นะคะ ทุกคนอยากให้น้อยหน้ารอบที่แล้ว
อายเขานะ
ที่เห็นกระโดดอยู่บนนี้นั่นก็คือ เตียงโรงแรม หก ดาวนั่นเองนะคะใช่
จริงเหรอ หกดาวเลยโอเคเชิญฮะเชิญ
เตียงโรงแรม หก ดาวนะคะ มีทั้งหมดสามฟุต
<laughs> กลัวกลัว
ห้า ฟุต แล้วก็ หก ฟุตนะคะ เป็นของแบรนด์โซโลมอนนะคะ
ไม่ต้องพูด
ทุกคนค่ะแบรนด์นี้ ซึ่งสิ่งที่ชอบเลยก็คือว่าสมมติหนูนอนอยู่ใช่ไหมอ่ะสมมติหนูนอน
อ่ะ นอน
แล้วพี่วัดกระโดด
อ่าอ่ามา
หนูจะไม่รู้สึก
จริงเหรอ รู้สึกไหมเออไม่รู้สึกจริงๆด้วย
ไม่รู้สึก อันนี้เหมาะมากกับว่าคนที่แบบว่ามีครอบครัวนะคะ
อ่า
มีลูกเล็กเด็กแดง
อ่าอย่างนั้นชาลอตมีแล้วก็ได้แต่มีมีครอบครัวแล้วก็มีเต้าหู้นอนก็ได้อยู่นะ
หนูไม่มีครอบครัว หนูอยู่คนเดียว
<laughs> โอเคมัน
แต่สำหรับใครที่แบบว่า
มันลงเป็นอันๆนึกมันลงเป็นส่วน
ใครที่แบบว่าชอบตื่นกลางคืนอะไรอย่างนี้แล้วแบบว่านอนอยู่กับเพื่อนอยู่กับแฟนอยู่กับอะไรก็แล้วแต่เพื่อนลุกเข้าห้องน้ำบางทีเราแบบรู้สึกตัวนะคะ
ๆมามามา เริ่ม
แต่อันนี้คือไม่ต้องห่วงเลยนะคะ
พูดไป
ทุกคนค่ะ
ไม่ต้องพูด
อันนี้ก็คือ
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะไม่ต้องอะไรนะ
ไม่ต้องอะไรนะ
ไม่ครับบอกว่าเดี๋ยวพูดเดี๋ยวโดนไม่ไม่ไม่ครับแค่พูดว่าเดี๋ยวพูด
ไม่ต้องพูด รู้แล้ว
ไม่ต้องโดด
เดี๋ยวโดน
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เหรอ
ก็เมื่อกี้นี่ก็ก็บอกตัวเองว่าอย่าพูด ที่บอกอะไรไม่ต้องพูดพูดว่าไม่ต้องพูด
ไม่ไม่ไม่ครับเดี๋ยวพูดเดี๋ยวโดน
ไม่ แต่เพิ่งบอกไม่ต้องพูดสิ เมื่อกี้บอกไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
อันนี้ปักตะกร้ายังอะเหนื่อยละ
พูดว่าเดี๋ยวพูดเดี๋ยวโดน
วันนี้นอกจากจะให้เตียงไปแล้วนะคะเรายังแถมหมอนไปด้วยเลยสองใบนะคะ
พูดเขาบอกไม่ต้องพูดดิสำเนียงเป็นไงไม่ต้องพูด
การันตีมาตรฐานของโรงแรมหกดาวนั่นเองนะคะ
อีกทีนะ หน่อยพูดไม่
พี่นพี่นุชากล้าบอกพี่ณวัฒน์เลยเหรอ
อีกทีดิ
ไม่ไม่พี่ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกนั่น
พี่แค่พูดว่าเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวจะโดน
พี่ก็พูดว่าเดี๋ยว
เร็วๆอย่าตีกัน
พี่นุชาไม่น่ารักกับพี่ณวัฒน์ค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเรื่องอีกแล้ว
หาเรื่องให้ฉัน
อ่ะอันนี้เดี๋ยวปักตะกร้าให้เลยนะคะสำหรับเตียงนะคะ ทุกคนค่ะมีทั้งหมด สาม ฟุต ห้า ฟุต แล้วก็ หก ฟุตนะคะ ความหนา สิบเอ็ด นิ้ว ซึ่งเตียงนี้ที่นั่งอยู่นะคะ เอ่อ ห้า ฟุต ความหนา สิบเอ็ด นิ้วเหมือนกันนะคะ ก็ไปเลือกได้เลยว่าอยากได้ไซส์ไหนเนาะบางทีแบบว่าเออซื้อให้ลูกก็
อืม
สาม ฟุตก็ได้นะคะ ถ้าซื้อนอนเองชอบแบบกว้างๆก็
อืม
หก ฟุตนะคะ เหนื่อย
ราคาเท่าไหร่
ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต
ราคา สี่พัน่เก้าร้อยเก้าสิบ นะ ปกตินะ
ใช่ แต่วันนี้ใครได้ราคาไหน เดี๋ยวรอปักตะกร้าให้
ก็ปักเลยเขารอ
โอเคเตรียมตัว
ปักเลยนะ
คนดูคนดูกี่พัน
ตื่นเต้นอ่ะเพราะมันจะลดเยอะมากเลย เพราะเป็น เจ็ดจุดเจ็ด ของ TikTok นะคะ
อันนี้เรามา
ตอนนี้ตะกร้ามาแล้วเหลือ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ
สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ
บางคนได้สามพันแปดร้อย
แต่บางคน
บาท
ใช่ บางคนได้ สามพันแปดร้อย นะคะสำหรับเตียงแล้วก็หมอนแถมไปให้เลยนะคะ ใครที่นอนเตียงเยอะๆแล้วเนี่ยลองเปลี่ยนดูบ้างทุกคน เพราะว่าการนอนเป็นเรื่องสำคัญนะคะ และยิ่งถ้าแบบทำงานหนักหรือว่าต้องการความแบบพักผ่อนอย่างเต็มที่ก็ควรจะเลือกที่นอนที่ดีๆนะคะ
ด่วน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 นะครับ
อันนี้ของยี่ห้อ
ตัวลม
<coughs> โซโลมอน
โซโลมอนนะคะ ลองไปดูได้เลย ลองไปหาดูได้นะคะทุกคน
อันนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับเป็นกรณีพิเศษใครที่กำลังหาที่นอนอยู่หรือที่นอนเก่ามันเก่ามากๆให้ของขวัญตัวเองหน่อยนะฮะนี่ไง
ลดเยอะมาก ใช่ เนี่ยดูสบายไหมดู ดู สบายไหม
เนี่ยหมอนเหมือนทำไม
จริงๆอันเนี้ยไม่ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่าฮะไม่ต้องมีเตียง
เออเตียง
ไม่ต้องมีเตียง
มีแค่ฟูกก็พอ ก็คือนอนได้
อืม
ใครสายมินิมอลมีแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ
เพราะว่า เพราะว่าข้างล่างมันมีโครงอ่ะ มันมีโครงที่มันอยู่ทรง
ใช่ แล้วหนามาก ดูสิ ดูความหนาข้างหน้านี้ สิบเอ็ด นิ้วนะคะทุกคน มีให้เลือกทั้งหมด สาม นะคะ สาม ฟุต ห้า ฟุต แล้วก็ หก ฟุต คุ้มมากๆเลยจากปกตินะ โอ้โห
ที่เราที่เรานั่งอยู่นี่กี่ฟุตเนี่ย
จริงๆ อันนี้ ห้า ค่ะ
ห้าฟุตผมว่าห้าฟุตกำลังดีนะ
เขาบอกแบรนด์นี้ดีค่ะ นอนสบาย นอกจากนอนสบายแล้วทำให้หลังของเราไม่ปวดด้วยนะคะ
ที่นอนโซโลมอนเขาดังนะเขาขายบ่อยนะ
เพราะว่าเขาไม่นิ่มเกิน
เออมีโฆษณาอยู่ประจำนะ ด่วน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 
แชร์ไปเลยจากปกติ สองหมื่นเก้าพัน เนี่ย ราคาเต็มๆของเขาเลยนะคะ
จริงๆจริงๆคุณไปคุณไปเช็คใน
โอ้โหลดเยอะมาก
Google ได้เลยนะครับแต่ว่าราคาจริงๆวันนี้โปรโมชั่นคือถ้าใครกำลังอยากได้อยู่หรืออยากซื้อให้คุณพ่ออยากซื้อให้คุณแม่อยากซื้อให้ผู้มีพระคุณอยากซื้อให้ตัวเองนะครับราคาเหลือแค่ สามพัน กว่าบาท
ใช่ ได้เวลาเปลี่ยนที่นอนแล้วค่ะทุกคน บางคนนอนเตียงเดิมมาประมาณแบบสิบกว่าปี อันนี้ก็ไม่ดีนะคะ
ไม่ ไม่น่าเชื่อเลยคนสั่งตั้งร้อยหลังแล้วเหรอ
ฮะ
จริงเหรอ
เหรอ
สิบแปด คำสั่งซื้อครับตอนนี้
แล้วโอนมาทั้งหมด หนึ่งหนึ่งหลัง
สอง สองคน อ่ะ
<laughs> เร็วทุกคน
สูงสุดสองคน อ่ะ ใครสนใจเตียงแถมหมอนนะคะ ทุกคนค่ะ รีบซื้อได้เลย หรือว่าจะกดเข้าตะกร้าก่อนก็ได้นะคะ
หมอนกี่ใบครับ
หมอนสองใบค่
หมอนสองใบ
โหยหมอนสองใบก็คุ้มแล้วซื้อไปเถอะ
ะ คุ้มแล้ว นอนคนเดียวอีกอันนึงเอาไว้เกยเป็นหมอนข้างก็ได้
ซื้อไปเลย ซื้อไปเลยซื้อไปเลยครับด่วนครับ
อ๋อยเน็ตไม่ดีเลยนะคะเนี่ย
อืมเน็ตดีแต่ว่าของหนูอาจจะไม่ดีก็ได้
ของพี่แพร
เอาเอามือถือ เอาเอามือถือไปดูโอเค iPad ย้ำนะครับช่วยกันกดก่อนนะครับตอนนี้เป็นสินค้าตัวแรกที่เป็นโปรโมชั่น
อ่า
เร็ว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 
เราให้หมอนนะคะทุกคนค่ะเราให้หมอน
สองใบ
ให้หมอนสองใบเตียงมีทั้งหมดสามฟุตห้าฟุตแล้วก็หกฟุตก็ลองไปวัดที่นอนตัวเองดูนะคะว่าเท่าไหร่นะ
โอเค
จะซื้อเหมือนที่บอสบอกจะซื้อให้พ่อแม่จะซื้อให้ตัวเองก็ได้นะคะ
ด่วน
ตะกร้าอื่นมีทุกคนแต่วันนี้ขอพูดก่อนเลยว่าแต่ละแบรนด์นะคะจะมีเวลาทั้งหมดหกนาทีในการสั่งซื้อถ้าไม่ซื้อปุ๊บเราตัดออกเลยนะคะจะเข้าแบรนด์ต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเน้นย้ำแบรนด์นี้ก่อนนะคะนั่นก็คือโซโลมอนนะคะก็คือเตียงที่แบบว่ามีคุณภาพได้มาตรฐานนะคะใครนอนหลับก็จะนอนหลับสบายนะคะอยากให้ทุกคนหลับให้สบาย
คนนี้ มี อืม โอเค อันนี้ยอดอะไร หลักหมื่นเหลือแค่สามสี่พันบาทรีบโอนด่วนนะครับ
จากสองหมื่นเก้าพัน เหลือเพียง สามพันแปดร้อย กว่าบาทนั่นเอง
เร็วกว่าเธอทุกคน ทุกคน
ตอนนี้เนี่ยในในใช่ในตะกร้าคือขึ้นเยอะมากเลยนะคะเลือกได้เลยว่าอยากได้อะไรนะจ๊ะ
<laughs> เร็ว
วันนี้มีตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักพันไปจนถึงไม่ถึงหมื่น
โอเค เร็วๆใครยังไม่ชำระรีบชำระนะครับ
เพราะว่าตัวที่ราคาหลักหมื่นเราก็ทำราคาหลักพันให้แล้วเรียบร้อยค่ะวันนี้
อ่าจากปกติหลักหมื่นคือลด
สองหมื่นกว่าเหลือแค่หลักพัน
ลงมาเหลือแค่นี้ลดทั้งหมด แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับวันนี้ใครที่ต้องการเปลี่ยนที่นอนนะรีบสั่งซื้อกันได้เลยนะคะใครที่ดูอยู่ได้เวลาเปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนของเครื่องใช้เรียบร้อยในวันนี้กับ
เร็วๆ
TikTok เจ็ดจุดเจ็ด นะคะ
ใครที่ชำระวันนี้ใครที่ซื้อที่นอนวันนี้ขอให้มีความสุขนอนหลับฝันดี
อันนี้ส่งฟรีไหมคะเนี่ย
นะฮะทุกอย่างนะครับทั้งโปรโมชั่นทั้งส่งนะครับด่วนเลยนะครับ
เพราะว่าถ้าส่งถ้าส่งฟรีก็คือรีบชำส่ง
รีบกดและโอน
โอ
ส่งฟรี้
ฟร
ส่งฟรีด้วย
ี แกเตียงใหญ่ขนาดนี้ส่งฟรี
เออทั่วประเทศไทยเปล่า
ทั่วประเทศไทยเลยครับ ไม่ต้องเอาสิบล้อไปแบก
ส่งฟรีทั่วประเทศไทย
เอางี้งั้นไม่ต้องกดเข้าตะกร้าแล้วกดสั่งซื้อเลยเพราะเขาส่งฟรีไม่มีค่าส่งนะคะ อ้าวมา
ส่งฟรีทั่วไทยด่วนเลยนะครับอ่ะบอกคุณสมบัติอีกรอบหนึ่ง
คุณสมบัติของเขานะคะนุ่มมากๆได้มาตรฐานนะคะอันนี้คือโรงแรมหกดาวเขาใช้กันเนาะเพราะว่าที่ชอบเลยเมื่อกี้คือต่อให้เรานอนหลับอยู่แล้วเพื่อนเราขยับตัวกระโดดหรืออะไรก็แล้วแต่ตีลังกาเล่นกายกรรมนะคะก็จะไม่มีความรู้สึกเพราะว่าเหมือนเขาเรียกว่าเขาเป็นเทคโนโลยีแบบใหม่ทำให้ผู้ที่หลับเนี่ยหลับได้สบายขึ้นนะคะหลับลึกหลับจริงหลับสบายจนถึงเช้านะคะใครที่มีปัญหาแบบว่าตื่นกลางคืนหรือว่าได้ยินเสียงอะไรก็ตื่นอันนี้คือหายห่วงเลยถ้าได้นอนปุ๊บก็คือจะหลับยาวจนถึงเช้าตื่นมาก็จะ fresh นั่นเองนะคะและราคาดีมากๆโอ้ sorry ที่นอนค่ะไม่ใช่เตียง
อ่า <laughs>
พูดผิดบ้างนะคะเป็นสาวอังกฤษนะคะ
นะฮะที่นอนโซโลมอน
โซโลมอน สามพันแปดร้อยเลยมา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 
ยี่ห้อเนี่ยคุ้นมากเลยนะครับถ้าเกิดใคร search ดูจะเป็นลำดับต้นๆเลยแล้วผมก็เคยเห็นโปรโมทโฆษณาตามอะไรเงี้ยตามบอร์ดตามอะไรเงี้ยคือโซโลมอนที่นอนโซโลมอน
เห็นอย่างนี้เขาไม่มีสปริงนะทุกคน
อ่าฮะ
เขาบอกเป็นที่นอนลดการสั่นสะเทือนนะคะได้มากกว่าสปริงทั่วไปนะจ๊ะ
สองหมื่นกว่าบาทเหลือเป็นแค่หลักพันสามพันกว่าบาท ขึ้นอยู่กับความกว้างนะครับ ถัวเฉลี่ยประมาณสักสามกี่นิ้วนะห้า
มีสามนิ้วมีห้านิ้วแล้วก็หกนิ้ว
ห้า ฟุตฟุต
สามฟุต
สามฟุต
อ๋อฟุต
หกฟุต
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 หนาสิบเอ็ดนิ้ว
ห้าฟุต เออ
อ่า
งงหมดแล้วมันเลขเยอะเกิน แต่ไม่ได้แค่ที่นอนนะคะทุกคนขาได้หมอนไปด้วยอีกสองใบนะคะ
อ่าเร็ว
หมอนนี่ก็ถือว่าแพงนะถ้าไปแยกซื้อถ้าเป็นหมอนดีๆมีคุณภาพแต่อันนี้คือเขาให้ทุกคนไปเลยนะคะเราไม่ได้สระแอถอมอนะคะทุกคน พูดไม่ได้เป็นฟ้า
หมอนพิเศษสามารถพูดแถมได้เลย
ไม่ได
อ๋อ
เพราะว่าใน้ตะกร้ามี
เขาในตะกร้ามีคำว่าแถมสามารถพูดได้เลย
แถมแถมนะคะแถม TikTok หนูนะอันเนี้ย
เออ
เออ
แถม
โอเค
ได้
ไปเลยสองใบจุก
แถมสองใบนะคะ TikTok อนุญาตให้พูดคำว่าแถม
ได้
เฉพาะอันนี้
แล้ว
พรีเมียมด้วยนะ
<coughs> เออ
ฟรี อยู่แล้วแบรนด์นี้ยี่ห้อนี้ราคาปกติ สองหมื่นเก้าพัน คือต้องพรีเมียมอยู่แล้วแต่วันนี้ลดให้ทุกคนเลยเหลือแค่ สามพันแปดร้อย บาทและยิ่งถ้ามีคูปองลดลงไปอีกและที่สำคัญคือส่งฟรีอีกด้วยนะคะ
เย
เย
รีบๆซื้อรีบๆซื้อ
้ ด่วนนะครับ
กดเข้าตะกร้าแล้วก็ชำระเงินให้ด้วยนะคะเพราะเขาส่งฟรีไม่มีค่าส่งนะคะเดี๋ยวสินค้าอื่นเนี่ยรออีกทีหนึ่งนะคะ
อืม
อ่ากระโดดเลยหนูพูดได้เสียงจะไม่สั่นนั่นยังร้องเพลงยังได้เลยไหม
อ่ะลองร้อง
ขอบคุณ
G R A N D the one and only นี่ไม่สั่น
ด่วนนะครับหายากนะครับโซโลมอนหลักหมื่นเหลือแค่หลักพันนะฮะ
ใช่อีกนิดนึงฟาดเข้ามา
เลือกไซส์ในตะกร้าได้เลยนะคะ
เร็วๆมันถูกจริงๆไปพิมพ์ดูอ่ะถ้าไม่เชื่อนะอนุญาตให้ไปพิมพ์หาเอาสามสิบวิ
รอรอรอ จริง ไปดูรีวิวได้เลยนะคะเมื่อกี้มีคนรีวิวบอกว่าเออนอนสบายจริงค่ะเพราะเขาซื้อมาใช้ก่อนแล้วเสียดายจังคุณพี่คุณพี่น่าจะน่าจะมาซื้ออีกรอบนึงหรือคุณพี่จะซื้อสามฟุตก็ได้นะคะ
ซื้อให้พ่อให้แม่ให้ปู่ย่าตายายการซื้อที่นอนให้บุพการีเป็นการสร้างความสุขให้กับตัวเองอย่างยั่งยืน
นะถูกต้อง
จริงๆโบราณเขาถือนะอย่าปล่อยให้พ่อแม่นอนที่นอนเก่า
หนูจะชอบสังเกตคนที่มีอายุเขาจะชอบนอนแค่แบบ
เมื่อเรา ใช่ต้องทำ
ฟูกแบบแค่นี้
ต้องทำเหมือนชาลอตอย่างเงี้ยพอพอเริ่มสร้างฐานะเริ่มเริ่มมีเงิน
พบ
อ่าก็จะไม่ก็จะไม่ซื้อที่นอนให้พ่อแม่นะไม่ยอมให้พ่อแม่นอนที่นอนเก่าเด็ดขาดก็จะให้นอนพื้นแทนเอาที่นอนออก
ทำไมอ่ะ โอ้เกือบดีแล้ว
เขิน
เฮ้ยแต่ว่าที่นอนพ่อหนูเก่ามากไม่ยอมเปลี่ยนเพราะแกชินแล้วไงก็แล้ว
อ่า
ไม่บางคนก็
แต่แต่ว่า
เร็ว
ชิน
แต่ว่าอันนี้คือจริงๆนะควรจะซื้อที่นอนดีๆ
ๆซื้อที่นอนให้คุณพ่อคุณแม่นะครับหรือคุณปู่คุณย่าคุณจะมีความสุขชั่วนิรันดร์กาลเรื่องจริง อันนี้เป็นเคล็ดลับ
แล้วนอกจากเขาจะขายที่นอนแถมหมอนแล้วเขายังขายหมอนแยกอีกต่างหากคือแปดสิบหกบาทเท่านั้น
เฮ้ยเอาดี
ใช่ใครอยากได้หมอนในราคาแปดสิบหกบาท
เฮ้ย อะไรอ่ะมีตะกร้าหมอนต่างหากเหรอ
มีตะกร้าหมอนต่างหากด้วยครับหมอนแปดสิบหก
ปักหมุดไหม
ๆฮะ
บาทปักหมุดให้แล้ว
ปัก อ่าแปดสิบหกบาท
เป็นรุ่นนี้นะครับหมอนแปดสิบหกบาทใครอยาก
อ่ะ
อันเดียวกันไหมอ่ะ
ได้หมอนแยก
รุ่นเดียวกันไหม
อันนี้เหมือนอันนี้เหมือนนุ่มกว่าเลยอ่ะ
คนละรุ่นครับ ตัวนี้จะนุ่มกว่า
อันนี้นุ่มกว่า
อันนี้ขนเป็ดปะเนี่ย
อืมแต่เขาไม่ให้แกะเนาะ
แกะได้ครับแกะได้เลย
จริงเหรอแล้วถ้าแกะแล้วก็ต้องเอากลับอ่ะดิ
สามารถแกะได้เลย เอากลับเลย
ทุกคนแปดสิบเจ็ดบาท
แปด
แปด
เลิศ
สิบแปด
สิบหกบาท
แปด
สิบหก
ครับ
สิบหกบาทเร็วทุกคน่
ใช
หุยนุ่มมาก
จากราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือ แปดสิบหก บาท เฉพาะของชาลอตเท่านั้น
ทุกคนนุ่มมากจริงๆอ่ะบอสบอสถือเลย
กดเจ็ดนะครับ
หนึ่งร้อย คนกำลังกดเข้าตะกร้าพร้อมกัน
เร็วแปดสิบเจ็ดบาท
อ่ะ หนูให้บอสต่อยเลยให้ดูมันนุ่มขนาดไหน
เอาดีๆ
กลับมาก่อน
บอส
ต่อยจริงเลย
ไม่ ไม่มันนุ่ม
นุ่มมันนุ่ม
มันนุ่มจริงมันนุ่มจนแบบเราทรงตัวไม่อยู่อ่ะทุกคนคิดดู
เฮ้ยมันโอเคแปดสิบเจ็ดบาทบ้าบอขายทำไมอ่ะ บ้าเลย
หนูว่าหนูนั่งขายมันเดิมดีกว่า
ตอนนี้ตะกร้าขึ้นฮอตเจ็ดร้อยแล้วครับ
โอ้
ส่งฟรีไหม
ส่งฟรีด้วยครับ
ส่ง
โอ้ส่งฟรีก็
ถ้าส่งฟรีก็ชำระเลยเหอะจริงๆ
ไม่ไม่ส่งฟรีก็นึกว่าได้ของฟรีอ่ะค่าส่งพอดีอ่ะห้าสิบเจ็ดบาท เพราะว่าเริ่มเทิมขนาดนี้
พ่อแม่รังแกฉัน
เริ่มเทิมขนาดนี้นะ
แซวเล่นแซวเล่นเมื่อกี้แอบเซเป็น
เริ่มเทิมขนาดนี้นะครับ
พิธี
แปดสิบเจ็ดบาทใครไม่กดคือคนแปลก
แต่นุ่มจริงๆนุ่มจริงๆแล้วก็ตัวนี้เขามี
เธอ
anti dust ด้วยอะไรไปไหนอะ
ต่อต่อต่อให้มีนะซื้อไปเถอะพลันไหมไปโยนเล่นในห้องในห้องนอนในห้องนั่งเล่นน่ะ
มาบอส
ไม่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 เดี๋ยวโดน
เรามาตีกัน
เดี๋ยวโดนไม่เอา
มาบอสวัยเด็กเรา
จะมาสู้ไง
เราไม่ควรเล่นกับบอสได้ด้วยนะ
ตะกร้าขึ้นฮอตเก้าเก้าเก้าบวก
เร็วๆแปดสิบเจ็ดบาท
โหขึ้นรัวๆเลยอะ
ใช่ตะกร้าขึ้นรัวเลย
เฮ้ยเหนื่อย
แปดสิบเจ็ดบาท
ไม่จ้ะที่บอกก็คือสามารถคือตอนเด็กๆเราเคยเล่น pillow fight ไง
อืม
ระแวงกันหมดแล้วกูตอนนี้ เอาไปตีอะไรกันนะ
ไม่มันนุ่มมากนี่
ตามนั้นแหละทุกคน
สนุกมากเลย
เอาไว้เอาไว้เล่นคือยิ่งที่ที่บ้านมีหมอนเยอะเนี่ยกูพูดผิดพูดถูกกูกลัวตีหัว
ไม่ไม่โดนไม่โดนมาแปดสิบเจ็ดบาทอ่ะใครไม่ซื้อก็แปลกอ่ะ
ซื้อเยอะๆไปเลยเอาไว้บนรถบนบ้านไว้บนห้องนั่งเล่นคือได้หมดเลย
เนี่ยเอาเอาไปกองละครนะเวลาถ่ายงาน
ใช่เอาไปเอาไปนอนบนรถนะคะ
เออเอาไปกองเอาไปทำอะไรก็ได้
เขาบอกบอสดื้อมากวันนี้ไม่ไม่สบายจริงใช่ไหม
ไม่ไปโยนในเนี้ยไป ไปโยนไปโยนใส่ในห้องห้องรับแขกอ่ะ ชอบมีห้องรับแขกแล้วมีหมอนกิ้งไปกิ้งมา
หมอนเยอะๆ
อืมแล้วพวกนี้ดูดฝุ่นได้นะครับ
ใช่แล้วราคาคือดีมากจากปกติเนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้าเหลือแค่แปดสิบหกบาทนะคะคือเขาจะเขียนอยู่ข้างหน้าแล้วว่าเขาจะมี anti dust ไหมก็คือพวกแบบไร
ฝุ่นเฟิน
พวกไรฝุ่นใดๆนะคะอันนี้ แล้วก็
แปดสิบเจ็ดบาทเร็ว
hypoallergenic ไม่แพ้
อะไรนะ
ไม่แพ้นะคะไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังนะคะทุกคนอุ้ยแสนแตกแล้ว อันนี้คือหมอนคือยังสั่งซื้อได้แต่ถ้าใครอยากได้เตียงด้วยก็อย่าลืมอยากได้ฟูกก็อย่าลืมนะคะกดตะกร้าชำระเงินให้ด้วยส่งฟรีนะคะวันนี้ทั้งหมอนแล้วก็ตัวฟูกเลยที่นอนนะคะ
อ่าหมอนก็เร็วเหลืออีกสองร้อยใบสุดท้ายเร็ว
สองร้อยใบสุดท้าย
มันไม่ได้มันไม่ได้ขายราคานี้ได้ทั้งหมดในโลกนะมันขายเฉพาะเดี๋ยวนี้และเวลานี้เท่านั้นนะและอึดใจ่นี้เท่านั้น
ใช เพราะฉะนั้นกดตะกร้าชำระเงินเลย
เร็วเร็ว แปดสิบเจ็ดบาทเธอจะไปซื้ออะไรแปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด
ที่ไหนก็ไม่มีแล้วมีแค่ที่นี่ที่เดียววันนี้วันนี้เท่านั้น
โอ้โห แปดสิบเจ็ดเนี่ยยังซื้อแม่ติ๋มตักแกงไม่ได้ถุงนึงเลยนะจะบอกให้ <laughs> ติ๋มตักแกงอ่ะ
ป้าติ๋มขายร้อยกว่าบาท
แม่ติ๋มอ่ะ เอ่อข้าวราดแกงแม่ติ๋มอ่ะ ติ๋มติ๋มขอร้อยยี่สิบติ๋มขอร้อยสิบติ๋มขอร้อยสิบติ๋มขอทุกอย่างอ่ะเวลาตักแต่ติ๋มขอ
เหนื่อยอ่ะ ตอนนี้ เก้าเก้าเก้า
ราคาไม่มาตรฐาน
บวก เก้าเก้าเก้า บวกแล้วทุกคนมามามาเราจะโยกย้ายสายสะโพกกันไปไอเทมต่อไปแล้ว
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
ให้อีกห้านาทีสำหรับ
ยังยัง
อีกห้านาที
หมอน
เอาหมอนไปก่อนทุกคนเอาหมอนไปก่อนโกยหมอนไปก่อนโกยไปให้หมดโกยโกยโกย
ต่อให้ซื้อสองใบก็ราคาไม่เท่ากับราคาเต็มหนึ่งใบ
โกยโกยโกยหมอนเอาไปก่อนหมอนหมอนเอาไปก่อน
ซื้อซื้อซื้อชำระ ซื้อชำระ ซื้อชำระ ซื้อชำระซื้อ
เอาหมอนไปก่อน
ไปทำรีสอร์ทกิจการโรงแรมอ่ะซื้อไปเลยราคาดีมาก
ชำระ ใช่ ใครกำลังจะแบบเปิดบังกะลงบังกะโลย้ายบงย้ายบ้านนี่เหมาะมากซื้อของใหม่เข้าบ้าน
เออเออ ใครที่จะทำไอ้นี่แบบประเภท boutique house boutique hotel เล็กๆเจ็ดห้องแปดห้องเอาเลย
อืม
เอาเลยเจ็ดห้องแปดห้องเนี่ยซื้อเลยซื้อยี่สิบใบ
คุ้มมาก ค่าส่งฟรีค่ะ
ทุกคนใครมีจิตเมตตานะผมแนะนำนะ
เอาไปวัดเหรอครับ
สั่งไปให้บ้านคนชราบางแคบ้านคนชราทุกที่บ้านคนกำพร้าส่งไปเลยแล้วชีวิตคุณจะมีความสุข
อืม
พระต้องนอนหมอน
มีความเจริญจริง
พระต้องนอนหมอนไม่นอนป่ะ นอนดิ
จริงๆแปดสิบเจ็ดบาท พระนอนได้
นอนหมอน
นอนได้
อุ้ยโหดร้ายอ่ะ
พระนอนหมอนได้
เนี่ยเตียงก็ได้ฟูก
นี่ไงซื้อไปให้หน่อย
พระพระทำได้ทุกอย่างแหละเดี๋ยวนี้ติดองค์ติดแอร์
ก็ได้ กดแล้วขอบคุณค่ะ กดซื้อกี่ใบนะทุกคนแจ้งได้เลยนะคะ จะได้รู้ว่ามีจำนวนผู้ซื้อเนี่ยเยอะแยะมากมายไปเลย
ทุกคนเร็วๆครับแปดสิบเจ็ดบาทไม่ใช่ของเล่นเป็นของตลกราคานี้
สั่งแล้วสามใบ อุ้ยขอบคุณค่ะ
โซโลมอนนะฮะของตลกมากไม่เคยไม่อยากจะเชื่อเลยแล้วเขาจะเอากำไรจากไห้นอะ
โอ
อืม
แปดสิบเจ็ดบาทส่งฟรีนะครับย้ำ
เขาบอก
แต่เขามาทำการตลาดโปรโมทเฉย
หกใบแน่
อ๋อเขามาเขาให้เพราะเป็นอิงชาลอต
ๆชาลอตครับ
ถ้าไม่ใช่ชาลอตก็ไม่ให้ถ้าเป็นชาเย็นเขาก็ไม่ให้ชาเขียวก็ไม่ให้
ไม่ให้ชาเขียวก็ไม่ให้
อืม
เพราะชาลอตมีคนเดียวบนโลก
ชาตีชาตีก็ไม่ให้นะฮะ
แต่เมื่อกี้ชาโดนตีค่ะ
นะฮะ
เมื่อกี้ชาโดนตี
ชาอะไรก็ไม่ให้ก็ให้แต่ว่าชาลอตออสติน
มีคนซื้อหกใบเจ็ดแปดใบหลิงก็มีนะ
แปด แปดสิบเจ็ดแปด
คือเยอะมากอ่ะ
ต้องถูกต้องเพราะว่าซื้อไปเลยตุนไปเลย
แปด
ใช่
แปดสิบเจ็ดบาทซื้อไปเถอะ
กว่า
ซื้อ
จริงๆหมอนก็ควรจะต้องเปลี่ยนด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะบางทีเราแบบว่ามีไรฝุ่นมี
แนะนำว่า
นานๆมันเป็นคราบเหลืองไง
ใดๆนะ
ทุกคนผมแนะนำนะเนี่ยซื้อนะห้าสิบใบ
อืม
แล้วเขียนว่าส่งบ้านพักคนชราบางแค
อืม
บางแคกรุงเทพมหานครแค่นี้จบ
ให้เขาไปส่งที่นู่น
ได้บุญ ใช่
แต่เก็บค่าส่งที่
ไม่ไม่ไม่อย่าเก็บปลายทางเดี๋ยวตี
ไม่ไม่เก็บบีมี
ห้ามเก็บปลายทางนะ
ห้ามเก็บปลายทางนะเดี๋ยวตี
ซื้อแล้วห้าใบขอบคุณค่ะ
แล้วหมอนตัวนี้คือ นอนแล้วไม่ปวดคอนะรองรับสภาพตรงคอได้ดีมาก
ใช่ ตัวนี้นะคะคือ Innovation in Ultra Fine Silk Fabric นะคะ
อีกสามนาทีนะทุกคน
ทุกคนจะสองแสนละ โอ้โห เยอะมาก หมอนซื้อไปกี่ใบเนี่ยทุกคน
ขายดีมากวันนี้หมอนขายดีมาก
อุ้ย
ราคาคือโอ้โหเป็นหนูหนูหนูแบบแอปไม่ไม่เอาละ
เมื่อกี้เราไปก็เลย
ราคานี้ถูกเกิน
เดี๋ยวเราลงมาก็ได้
ซื้อแล้วขอบคุณค่ะ มีใครซื้อแบบสิบใบบ้างไหม
เอานี่มาร้อยใช่ไหม เอาลงเถอะจ้า
มีใครซื้อสิบใบไหม
ฮะ เหรอ
ซื้อไว้นอน
เดี๋ยวเราเค็มทำไมอ่ะ
แรงมาก
ยังไม่ได้พูดอะไรโอเวอร์เคมเลย
ซื้อใบ
ที่ตอบละเมอมาทุกวันนะ
ซื้อแล้วขอบคุณค่ะ
ก็พูดเหมือนเดิม แก้ฝ้ากระจุดด่างดำมันโอเค
ซื้อสองใบขอบคุณค่ะซื้อแล้ว
แก้ได้ไหม
ซื้อหมอนกันเยอะมาก แล้วใครซื้อที่นอนกันบ้างก็อย่าลืมนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวฟูกที่นอนนะคะ ซื้อหนึ่งปุ๊บได้หมอนเพิ่มอีกสองใบนะคะ แถมไปให้เลย แต่ถ้าใครอยากได้หมอนที่แบบพรีเมียมขึ้นมาหน่อยก็สามารถกดแยกได้ในตะกร้าที่ปักหมุดให้อยู่นะคะ ราคาปกติเนี่ยสองเก้าเก้า
แอดไวรัสได้
นะคะ วันนี้ลดเหลือเพียงแค่ แปดสิบหก บาทนั่นเอง จะซื้อไป สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใบก็ยังคุ้มอยู่นะคะอู้
เร็วเร็ว เราให้อันนี้
thank you for the gifts
เราให้อีกสองนาทีสุดท้ายกับหนึ่งร้อยใบ
ตอนนี้ครบสองแสนแล้
เย้
ว
เก่งมาก
สองแสนนี้น่าจะหมอนปลาไปแล้วแสนเก้า
สองนาที ตอนตอนนี้แบบทุกคนมีหมอนใหม่ทั่วประเทศไทย
ทุกคนมีหมอนทั่วประเทศ
เร็วเร็ว
คนโสดซื้อสองใบจะมีไหม มีค่ะ เพราะว่าเป็นกฎกฎของแรงดึงดูดนะคะทุกคน
เพิ่งขายได้ยี่ห้อเดียวเองสองแสนแล้ว
โอ
ไม่เอาเก็บไว้เอาเก็บไว้นอนกอดกันได้ที่พูดเรื่องจริงบางบางคนแบบต้องมีนู่นมีนี่ไว้ก่ายอะไรอย่างเงี้ย
้ จริงใคร
เหลืออีกสิบยี่ห้อ
ตอนเด็กๆอะชอบมีตุ๊กตา มีหมอนเต็มเพราะกลัวผีอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยหรือว่าวันนี้เจ้าที่ช่วยป่ะหรือยังไงเจ้าที่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เดี๋ยวเอาหมอนให้เจ้าที่ดีกว่าเนาะ
ทุกคนเหลือเพียงแค่ห้าสิบใบสุดท้าย
ห้าสิบใบห้าสิบใบ ซื้อแล้วสามใบขอบคุณค่ะ
ซื้อเลยซื้อเลยใครซื้อให้บ้านพักบ้านพักคนชราบางแคบ้างอ่ะมันดีจริงๆนะ
มีใครจะซื้อบริจาคไหมได้เลยนะคะหนึ่งร้อยใบไปทีเดียว
บริจาค บอกที่อยู่เป็นจะ
อีกหนึ่งนาทีเราจะย้ายหมุดแล้วนะ
หนึ่งร้อยใบนี้เท่าไหร่อ่ะ
เร็วๆ